สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่เมื่อวานมี ภัยธรรมชาตินะคะ ให้ตื่นเต้นกัน ไม่ทราบว่าพ่อๆแม่ๆ FC หลายๆท่านได้สัมผัสกันครบทุกจังหวัดหรือเปล่า แม้ว่าจังหวัดกาญจนบุรีรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะคะ ก็ มีคลื่นเหียนอาเจียนวิงเวียนกันเยอะกันมากๆเลยนะคะ เดินไปทางไหนก็มีแต่คนบ่นว่าเวียนหัวปวดหัวอาเจียนนะคะ นอนซมกันก็มี บางท่านนะคะ เป็นผู้สูงอายุก็จะค่อนข้างแย่กันเยอะมาก บางท่านนี่ลุกไม่ไหวเลย ก็ขอเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทุกๆท่าน แล้วก็ผู้ประสบภัยที่ตึกถล่มด้วยนะคะ คลิปนี้แม่วาก็จะพามารับชมน้องปีใหม่ วันนี้นะคะ น้องปีใหม่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลย แม่วาอยากให้ทุกๆท่าน ได้ดูน้องปีใหม่นะคะ ถ้าสังเกตดูดีๆ เดี๋ยวนี้น้องปีใหม่ ก็จะไม่ค่อยงอกแงกงอกแงกเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนกว่าจะ ผงกหัวยันตัวลุกขึ้นแต่ละทีนี่คือจะต้องสั่นสะท้านนะคะ ไปทั้งตัวเลย พ่อพ่อแม่แม่ FC สังเกตนะคะ ตอนนี้ น้องอยากลุกก็จะชันคอลุกได้ แล้วก็ลุกได้สูง สูงมากๆ เป็นสิ่งที่แม่วาเฝ้าเพียรพยายามนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อให้กล้ามเนื้อน้องนะคะ แข็งแรง แล้วก็ แม่วาก็ดีใจนะคะ สิ่งที่แม่วาพยายามมาทำให้น้องดีขึ้น เยอะเลยนะคะ เยอะมากๆ นี่นะคะ สังเกตดูน้องชูคอได้เยอะสูงด้วย นี่นะคะ แม่วาเห็นทีไรแม่วาก็ชื่นใจนะคะ แล้วก็ดีใจ ที่ น้องสามารถชันตัวขึ้นได้ ทุกท่านดูสังเกตดูนะคะ ตอนที่น้องอยู่ที่เก่า อยู่ที่นคร น้องไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย นี่คือภาพน้องที่อยู่ที่นครนะคะ นอน แบบไร้ความหวัง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ชูคอได้สูงแล้วนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ดีใจกับน้องปีใหม่ไหม พัฒนาการน้องดีขึ้นนะคะ แล้วก็แผลของน้องตรงช่วงที่หัวไหล่ ข้างซ้ายแห้งสนิทไปแล้ว แล้วก็ข้างขวากำลังจะแห้งตาม ส่วนสะโพกก็แผลได้ทำการบีบรัดให้เล็กลง แล้วก็ตื้นขึ้น นี่คือความพยายามแล้วก็ความอดทนของแม่วานะคะ แม่วาคิดแต่ว่าถ้าเรา ตั้งใจนะคะจะทำสิ่งไหน ให้มันออกมาดีแล้วถ้าเราตั้งใจและเราก็พยายามนะคะสิ่งนั้นมันต้องประสบผลสำเร็จนะคะถ้าไม่มากก็ต้องน้อย ถ้ามันไม่ประสบผลสำเร็จเราก็ถือว่าเราพยายามแล้ว แต่สิ่งที่แม่วาได้รับกับน้องปีใหม่แล้วเกินคาดนะคะแม่วาดีใจที่ น้องสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ขนาดนี้ FC พ่อพ่อแม่แม่ดีใจกับแม่วาไหมคะนี่นะคะ เอ็นดูในความพยายามของน้องนะคะ เขาเองเขาก็คงจะดีใจเพราะว่าไม่ต้องนอน อย่างเดียวนะคะมองดูแล้วนอนอย่างเดียวน้องก็คงจะเมื่อย เอ็นดูความมุมานะของน้องปีใหม่นะคะ น้องหมาติดเตียงของเราตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะแล้ว แม่วาก็จะพามาดูน้องแมวพิการตาบอดหนึ่งข้างที่แม่วารับเคสมาตอนนี้ก็อยู่นอกบ้านก็ใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านไปก่อนนะคะ น้องก็มีร้องบ้างเรียกบ้างเพราะว่ายังตื่นแล้วก็แปลกที่ อดทนก่อนนะคะเพราะว่าวันที่ 4คุณหมอนัดอีกครั้งหนึ่งนะคะไปตรวจโรคตรวจหาโรคแล้วก็ทำวัคซีนให้น้อง ถ้าตรวจโรคครบแล้วทำวัคซีนแล้วแม่วาก็จะพาน้องเข้าบ้านมาอยู่กับพวกเพื่อนๆนะคะน้องก็จะไม่เหงาไม่ต้องมานอนอยู่ข้างนอกบ้านไม่ต้องแยกนะคะ ตอนนี้ก็สงสารอยากจะเอาเข้าบ้านไปแต่มองดูแล้วน้องก็คงจะเข้ากับเพื่อนค่อนข้างยากเพราะน้องร้องแล้วก็ขู่นะคะ ขู่ แม่วาก็จะมีแมวหนึ่งตัวนะคะปล่อยออกมาเดินข้างนอกบ้านได้ น้องอันดาพอน้องอันดาเดินเข้ามาใกล้ๆนี่ก็เกิดอาการขู่นะคะ คิดว่าถ้าเอาน้องเข้าไปในบ้านก็คงต้องใช้ระยะเวลา ปรับตัวกับเพื่อนๆน่าจะนานพอสมควรนะคะน้อง ส่วนเด็กๆนะคะที่เอาไปทำหมันตอนนี้ก็ปลอดภัยแข็งแรงกัน หมดทุกชีวิตแล้วนะคะ เด็กๆได้รับวัคซีนได้รับการทำหมัน ได้มีอาหารกินดีๆนะคะทุกอย่างเพราะว่าเด็กๆได้รับความเมตตานะคะได้รับ ความอนุเคราะห์จากพ่อๆแม่ๆ FC ทุกๆท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ให้เด็กๆมีวันนี้นะคะมีสุขภาพแข็งแรง มีอาหารกินอิ่มท้อง ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมา แม่วาไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนอกจาก นำภาพความน่ารักของเด็กๆมาให้กับพ่อๆแม่ๆ FC ได้รับชมกัน แม่วาก็หวังว่านะคะว่าเด็กๆก็คงจะสร้างรอยยิ้มให้กับ ทุกๆท่านไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณทุกๆการติดตามทุกๆท่านนะคะที่ช่วยกันรับชมคลิปเด็กๆทุกๆท่านที่รับชมโฆษณาช่วยให้เป็นค่าขนมให้กับเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ